สวัสดีค่ะ ท่านที่รับชมและรับฟัง ท่านกำลังอยู่กับเราในช่องจักรวาลแห่งเรื่องเล่า บันทึกผี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา เล่นกับผี EP 2 เราไปนั่งเล่นผีถ้วยแก้วกัน เขาเชิญวิญญาณ ถามชื่อ ถามสาเหตุการตาย ถามในสิ่งที่เราอยากรู้ มันจะไม่เป็นไรเหรอดิว หนิงรู้สึกกังวล ถ้าครูรู้ล่ะ ว่าเราไปทำอะไรแถวนั้น ก็อย่าให้รู้ แอบไปกัน ช่วงไม่มีเรียน ดิวพูด ก๊อฟไปไหม ไปไป แล้วหนิงล่ะ มันจะดีเหรอดิว ดีสิ จะได้รู้ ไม่ต้องกลัวนะหนิง เพื่อนไปด้วยกันหลายคน เราก็แค่อยากพิสูจน์ความจริง มันไม่เป็นอะไรหรอก ชวนเพื่อนไปเยอะๆ ไปด้วยกันนะ ดิว หนิง ก๊อฟ ไป และคิม พรุ่งนี้ตอนบ่ายนะ เจอกัน และทุกคนก็แยกย้ายกันไปตามแต่สะดวก ดิวก็ได้เตรียมของที่จะไปเล่นผีถ้วยแก้ว กระดาษขาวสำหรับเขียนตารางตัวอักษรและตัวเลข ถ้วยแก้วขนาดเล็ก ธูปเทียนและเครื่องเซ่น พอถึงเวลานัดหมาย ทุกคนก็ได้ไปรวมตัวกันที่บ้านพักครูเก่า แล้วพากันไปปูเสื่อนั่งที่ใต้ถุน แล้วยกมือไหว้เป็นพิธี พวกเธอเงียบๆนะ นั่งล้อมวงกัน เดี๋ยวเราจะเป็นคนบอกให้ทำแบบนี้แบบนี้ ให้ทำตามนะ เธอทำเป็นเหรอดิว รู้เหรอว่าต้องทำยังไง หนิงถาม รู้สิ อ่านมาในเน็ตแล้ว ดิวตอบ ดิวได้กางแผ่นกระดาษขาวออก ในแผ่นมีตัวอักษรและตัวเลขที่เขียนไว้ แล้วจุดธูปเชิญวิญญาณนำถ้วยแก้วใส่ควัน นำมาคว่ำลงบนแผ่นกระดาษ เอาละนะทุกคน ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน และทำสมาธินะ เอานิ้วมาแตะขอบถ้วยแก้วนะทุกคน แตะเบาๆ แล้วทุกคนก็ได้ทำตามอย่างดิวบอกอย่างว่าง่าย อย่าได้เอานิ้วมือออกนะ ถ้ายังไม่เชิญวิญญาณออก เดี๋ยววิญญาณจะเข้าตัวและตามไปที่บ้าน ทุกคนพยักหน้า ดิวก็ได้เริ่มถามคำถาม คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แล้วแก้วก็เลื่อนไปที่ชาย แล้วก็ได้ถามว่า ชื่ออะไร แล้วแก้วก็ได้เลื่อนไปที่กอไก่ แล้วก็ไปที่ออ่าง และสุดท้ายคือปอปลา ก๊อฟ ทุกคนเงยหน้ามองก๊อฟ ก๊อฟหัวเราะออก กูเอง ฮ่าฮ่าฮ่า มันจะเลื่อนเองได้ยังไง กูเป็นคนลากแก้วไปเอง โธ่ ไอ้ก๊อฟ จริงจังหน่อยสิ โอเคโอเค ได้ได้ งั้นเริ่มใหม่ แล้วดิวก็เริ่มถาม คุณชื่ออะไรเป็นใครคะ คุณเป็นหญิงหรือชาย ไอ้ดิว แกก็ถามทีละคำสิ คำถามน่ะ เพื่อนทักบอก คุณเป็นหญิงหรือชายคะ ดิวถามใหม่ แล้วแก้วก็ได้เลื่อนไปที่ชอช้าง เฮ้ย ไอ้ก๊อฟอย่าเล่นนะ แก้วเลื่อนเร็วมาก ทุกคนมองหน้ากัน พร้อมกับกลิ่นธูปที่ฉุนแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เหมือนจุดธูปเป็นกำมือ จนแสบจมูก แล้วดิวก็ได้บอกให้เงียบๆ พร้อมกับถามคำถามต่อ คุณชื่ออะไรคะ แก้วก็ได้เลื่อนไปที่ปอปลา กอไก่ แล้วก็รอเรือ ปกรณ์ เฮ้ย ใคร ใคร ทุกคนมองไปที่ก๊อฟ ก๊อฟบอกกูไม่ได้เลื่อน ใครอำวะ ไอ้ไปร์หรือคิมบอกมา ไปกับคิมปฏิเสธไม่ได้ทำ ดิวกับหนิงเหรอ เปล่านะ เงียบๆก่อนได้ไหม ดิวบอก ถามต่อ คุณเป็นอะไรตาย แก้วก็ได้เลื่อนไปที่ ยอยักษ์ สระอิ งองู ตอเต่า ไม้หันอากาศ วอแหวน สระเอ ออ่าง งองู ตอเต่า สระอุ ยอยักษ์ ยิงตัวเอง เฮ้ย ก๊อฟถลกมือออกเพราะรู้สึกเหมือนคนจับที่ไหล่ข้างหลัง อ้าวก๊อฟเอามือออกทำไม ดิวพูด แก้วก็ได้พลิกกลิ้งไปด้วยแรงผลักจากมือ ก๊อฟมีอาการหนาวหนาวร้อนร้อน และลมก็เริ่มแรง เหมือนฝนจะตก ดิวกับเพื่อนรู้สึกหมดสนุกก็เลยชวนกันกลับเข้าห้องเรียน เลิกเล่นเลิกเล่น เดี๋ยวครูมาเจอ สักพักไม่ถึงชั่วโมง ขณะที่ก๊อฟนั่งเรียนอยู่ ก็ได้ชักดิ้นชักงอ ตาค้าง แล้วก็พูดพร่ำเพ้อขึ้นว่า แกเป็นใคร เล่นกับฉันทำไม แกต้องการอะไร พร้อมกับชักแงกแงก พูดเพ้อไปกูจะจัดการพวกมึง เด็กเวรพวกนี้จะต้องโดนจัดการ ทุกคนหน้าซีดครูก็ดูแล้วท่าจะไม่ดี จึงพาก๊อฟไปส่งโรงพยาบาล พร้อมกับโทรแจ้งให้พ่อแม่ของก๊อฟรู้ ครูจึงเรียกเพื่อนที่สนิทกันถามถึงเรื่องอาการของก๊อฟที่เป็นอยู่ในวันนี้ นั่นคือไบรท์กับคิม ไบรท์กับคิมก็ได้บอกก่อนหน้านี้ไปเล่นผีถ้วยแก้วกันที่บ้านพักครู ก่อนจะมีลมจะแรง และก๊อฟก็บ่นว่ามีคนมาจับที่ไหล่ข้างหลัง จนหนาวหนาวร้อนร้อน ครูได้ฟังก็ได้กล่าวตักเตือนและทำโทษทั้งดิวและหนิง ไบรท์และคิมที่ชวนกันไปเล่นแบบแปลกๆ เล่นสนุกอะไรไม่รู้จักคิด เมื่อครูได้เล่าให้พ่อแม่ของก๊อฟฟัง พ่อแม่ก็ได้ให้พระมาเรียกขวัญผูกแขน และดื่มน้ำมนต์แก้อาถรรพ์ ก๊อฟก็ได้กลับมาเป็นปกติ แต่ก็ยังรู้สึกกลัวมาก กลัวทุกอย่าง เพราะก๊อฟเป็นคนเห็นหน้าครูปกรณ์คนนั้น ในขณะเข้าสิงก๊อฟ ก๊อฟมองเห็นแต่บอกใครไม่ได้ ได้แต่เพ้อเป็นคำ โกรธด่าทอที่มาจากการไปวุ่นวายกับวิญญาณที่ไปไม่สงบ ครูที่โรงเรียนก็ได้ประชุมกันว่าจะจัดทำบุญใหญ่ให้แก่ครูที่บ้านพักที่เสียชีวิตไป เพื่อส่งบุญให้ไปอย่างสงบสุข ของบางอย่างไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี ของบางอย่างมีแต่หาไม่เจอ โลกนี้มันสับสนวุ่นวายน่าฉงนยิ่งนัก ฝากกดติดตามช่องจักรวาลแห่งเรื่องเล่า บันทึกผี กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา แล้วเจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ